Omen killed.
Last player standing.
นี่โดนไม่
One enemy remaining.
เราสมองเธอ
เฮ้ยโอเมนอยู่
ไม่อยาก
Enemy remaining.
ลงที่เหี้ยเลย
กลับมาได้ชัวร์
Enemy remaining.
ไอ้เหี้ยไอ้
Spike down A. One enemy.
นี่มันก็สุดแล้วนะ
For you.
สุดที่จอมันจะทำได้แล้วนะ
เออแค่นี้มันก็ได้เต็มที่แล้ว
Spike down B. Last player standing.
Good attempt.
โห 4-1 สร้างสถานการณ์ให้กูแก
ไอ้นี่มึงก็คนเดียวเหรอ
อืม
เดี๋ยววะ
โดนนำ0-4เนี่ยว่าไง
เดี๋ยวมันกลับมาได้เพื่อนกลับมาได้ชัวร์ เดี๋ยวไอ้นั่นจริงไง
Sova low, Sova low.
เหี้ยเฟี้ยวว่ะ
Opponent killed.
อยากมันแต่กูไม่เก่งไม่ค่อยรู้ว่าต้องทำเหี้ยอะไรบ้าง
Your duty is not over. Spike
แต่ว่าปานมันไม่ค่อยมีที่เที่ยวปะมันมีแค่แบบวิวกับทะเลคนน้อยปะปานอ่ะคนมากเขาไปหัวหินกันตามปะ
Losable.
คนมันก็มีที่เที่ยวเรื่อยๆอะ
ไอ้เหี้ยไอ้ที่
One enemy remaining.
Sent. Your duty is not over.
10อะ
Always.
เอามาดิ
Spike planted.
เรียบเลย
ตอนนี้กูก็หนักเหมือนกัน
แต่วันนี้มันไม่มีส่งเลย ผ่านซ้อมผ่านซ้อม
Last enemy taken out.
Cutting their vision.
One dead.
Reloading.
You fought well. Barrier created. Spike planted.
One enemy remaining.
They were not good enough.
ก็มาดิ
Wall raised.
A. One enemy remaining.
เนี่ยที่บอกว่า
No fight.
ไอ้มาร์คเป็นกูเหรอ
<laughs>
Spike down A. One enemy remaining.
Stand down.
เนี่ยเอกก็เข้าไอ้สัตว์
แต่สี่ที
เหี้ย
Omen killed.
Last player standing.
โอ้โหเฮ้ยโดนเม็ดเดียวเอง
One enemy remaining.
50 เออสวย โอ้โหเปิดภาพแต่ไม่ทัน
I will not die here.
แคริเซตครับผมอะ
Rest.
Spike planted.
ลองสมองเฮ้ยไว้แบบจะหมดแล้ว
เฮ้ยมันคือตีกันแบบ
Last player standing.
แทบเบอร์130
นอน
ซ้าย
หมดนะหมดนะ
Three down. Eliminate.
คนละนัดนะคนละนัด
แรงพอ
เอ
เอ้า
ซ้ายที่วาง
เดี๋ยวขวาไกลครับ
เลโคตรโล
One dead.
บีเจ็ด โดนไหม
ลอยอันติใช้ไม่ได้
Enemy down.
แล้วก็ไปกันไปดูนี่จริงวะ
โอ้โห เฮีย
Spike planted.
ไม่ได้แบบ
โอ้โหไอ้ เหี้ยมึงจะเอาไหมวะ
Enemy remaining. Last player standing.
You fought well.
เอ๊ะ
Here we go!
นี่ไปอีกแล้วจะได้สักตัวไหมเนี่ย
Barrier created. Your duty is not over. Go, go, go!
Spike down, C.
เอาเน้นทุกตาเลยว่ะช่วงนี้
One enemy remaining.
There.
อยู่รองอะไรเบนซ์มันโลเว้ย โอ้ยเดี๋ยวไปเอาเลย
แทมเบอร์กลับมาแล้ว ถ้าคุณจอยต้องขอก่อนอะ แต่ว่าเขาไม่อยากให้นี่ไว้แรงไปสู่เขาบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้วับเอ เดี๋ยวหาให้น่าจะมีอยู่เดี๋ยวลองขอเพื่อนดู เอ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 
Spike down mid.
ไซเอตัว
One enemy remaining.
Three down.
ลาซีเนช็อตช็อต
เดี๋ยวว่า มันไม่กินมันไม่กิน
ผ่านกล้อง
มองไม่เห็นเลยไวเกินต้องคนเล็กไปหน่อย รูเล็ก
Reloading.
เฮ้ยเฮ้ยโอเมนอยู่
แฟงวันแฟงแฟงแฟง
Enemy A. Good attempt. Enemy A.
ออกไปเล่นเลยดีกว่าวะกูห้าวอยู่แล้วเฮีย
Planted.
เย็นโลเหี้ยเลยยูเอสองตัวเลยไม่เห็นแล้วระวังไปไกลอะ
มามามา
One enemy remaining.
Message sent.
โลเหี้ยเลย
They were not good.
ไปเพื่อน